ดีอ๋อนึกว่าใครโอ้โห
สวัสดีค่ะ
หน้า
นาน
ทุก
ใหม่
แล้วนี่
คน
ใช่ไหม
เออ
วันนี้นะคะพี่นนนี่ก็จะมาทำ
นึกว่าใคร นานแล้วนี่
โหนกแก้มนะคะ
ปีหนึ่งพอดีเลยค่ะหมอ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ช่วงที่ โควิดพอดี
อ๋อ
ปีหนึ่งแหละช่วงนี้ของปีที่แล้ว หนูกลับไปแล้วเขาปิดเกาะพอดีเลยอ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะลืมไปละ
ที่ภูเก็ตค่ะ
อยู่ภูเก็ตเหรออ๋อ
ใช่ แล้วก็แก้ตาตก
อ๋อ
ตาตกนี้มารอบสองตุลา
โอเค
กล้ามเนื้อตาหนึ่งข้างค่ะ
ครั้งเดียว
อ๋อข้างขวานะ
ใช่ที่
อืมแต่ก่อนข้างขวามันหย่อนเยอะอยู่
อันนี้ดีแต่ก็มันก็เป็นรอยแต่ดีมากเลย
โอ้ยดีเลยอืมแจ๋ว ไม่เป็นไรอันนี้ดึงกล้ามเนื้อขึ้นก่อนไงสำคัญไงไอ้ส่วนตาต้องอีกทีนึงถึงจะดี
ใช่
โอเคได้มันจะลืมตาได้เยอะเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออหน้าเล็กลงเยอะเหมือนกันนะเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออเห็นไหมไอ้นี่มันหน้าแบบหน้าผู้ชายนะ
หน้าแบบว่าเหมือนเวลาเราไปดูการ์ตูนขายหัวเราะเมื่อก่อนอะ
ใช่ไหม ใช่ไหมเออ
ที่แบบเออหนูคงนึกว่าเออหน้าเราก็มีปัญหามากเลยนะ
เออหน้าสวยเว้ย
ลืมหน้าเก่าไปยังคะ
ดูหน้าเก่ามีคนถามว่าเออทำไมสวยขึ้นเราบอกว่าเราผอมลง
อืม
อ๋อเออ
ไม่กล้าบอกเพราะว่าเป็นเรื่องคอค่ะแต่ถ้าเพื่อนสนิทก็จะบอกว่ามาทำเถอะ
ไม่กล้าบอกใช่ไหม อืม อืมอืมอืม
ถ้าเพื่อนสนิทจะบอกว่ามาเลย
เดือนหน้าก็มีเพื่อนพี่นนนี่มาทำนะวันที่9วันที่10
จริงวะใครอ่ะ
ใช่
โอ้เล็กสวย
ไม่บอก
บอกว่าดูมาจากครูนนนี่
นะ เล็กสวยเลย
ได้ค่ะดีถ้ามาทำ
นี่จริงๆคงต้องเอาอย่างนี้นะ
อยากทำหมอแต่ว่า
เออ ทำใหญ่น่าเกลียดอ่ะอืม
อยากให้มันจริง ให้มันจริงสักอันแต่ก็แต่เดี๋ยวตัดสินใจอีกสักหน่อย
ไม่จริงละมันไม่สวยไงไม่ปะอันนี้โง่เฮงโง่เฮงไม่ดี
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ไปตามไปดูหมอเฮงได้พวกนี้จะไม่ดีไม่ดีเลย
ค่ะ อยากให้มันเหลือจริงสักอัน
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามจะ40แล้ว 38
อันเนี้ยโง่เฮงตามตรงนี้หมอไปเรียนนะ43 14นะ
ไม่ดีใช่ไหม
ลองไปอ่านไปดูนะลองดูว่าจริงไหม
ปีหน้าเจอกันได้
ไม่หมายความว่าเอาไปเลย
ไม่หนูต้อง plan ตารางเด็กก่อนไง
เอาตรงนี้ลงให้หมดเลยแล้วปลายขึ้นอันนี้มันน่า
อืม
มันไม่ได้อะมันน่าเกลียด
บอกแม่ว่าเออจะไม่ทำแบบทำแค่
โอ้เพราะว่าโง่เฮงก็ไม่ดีแล้วมันสวยขึ้นเลยเพราะมันเวลาจมูกมันเหมือนมีจมูกไงแต่มันไม่สวย
แต่หนูอะไม่อยากได้แบบดูเยอะ
ธรรมชาติเออเอาตรงนี้ต่ำกว่านี้อีกตอนนี้มันสูงไปข้างบนอ่ะ
เอาแบบ แล้วต้องใส่อะไรเข้าไปเพิ่มไหมคะ
พี่ก็ได้กี้ก็รู้หมด
เพราะหนูยังไม่อยากใส่ไงหนูอยากให้มันดูจริง
ก็ไม่เป็นไรแต่
แต่เดี๋ยวได้ค่ะ
เอาปลายขึ้นเอาตรงนี้ลงนะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร เอาห้ามลงให้หมดเลยมันดูใหญ่มากเพราะมันมองปึ้งเนี่ยเห็นไหมอันนี้ของเดิมตรงนี้มันโอเคแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เริ่มนิด
จมูกมาก่อน ก็เลยใส่แมสไง ได้เลยแบบก็คือแก้จมูกอีกนิดนึงใช่ไหม
เอาเอาแล้ว
อืม
ตุลา
ถามว่าเราตรงนี้หายแล้วมันดีมันดีจะตายไหมมันดีตลอดไปเลย
ดี แต่จมูกนี้เดี๋ยวกี่วันอะไรถามกี้ทีนึงเนาะเพราะว่าไม่หนูได้
ใช่ไหม ค่อยว่าเดี๋ยวมันยังไม่
ต้อง
plan
ค่อยคิด
เอากระดูกตรงเนี้ยออกอ่ะ
ตารางเด็กไง
ใช่ต้อง
กระดูกค่อน
เออตุล
ทำลงหมดเล
ข้างใหญ่
า
ย
พี่นนนี่
เหรอแล้วก็ให้ดีก็เราใส่เอาเพ่นตรงปลายโด่งใช่ไหมข้างบนไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ
เอากระดูกใส่ปลายสูงเลยสวย
อืม
อยู่ตลอดชีวิตไม่มีทะลุ
อืม
ดี
ขอใส่แว่นดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะหนูใส่แว่นตลอดนะ
ได้หมดปกติไม่ได้มีอะไรใช่ธรรมดา
แล้วก็วันนี้จะมา
อะไรที่ทำแล้วก็ต้องดีสิก็ต้องปลอดภัยไม่ใช่ทำใช่ไหมเอาเหมือนเรา
ค่ะ
เออ
ทำที่ทำไปแล้วอย่างโหนกคิ้วอย่างเงี้ยเราถามว่า
อืม
มันก็อยู่ตลอดไปไหม
อยู่ตลอดไป
เออแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม มันไม่มีใช่ไหม <laughs> มันจะขึ้นมาอีกก็ไม่ได้แล้วชีวิตเราจบแล้วไม่มีแล้วมันจะมาอย่างนี้ไม่ได้
อันนี้เป็น before นะคะ
อืมใช่ค่ะ
ดีขึ้นเยอะมหาศาล
เหลือตาทีนี้อืม
นี้อยากตาหวานนะคะ
หมอดูให้หมอดูให้เพราะว่าตาเรา
มีปัญหาเยอะเลย
มัน ตามีปัญหาเยอะเดี๋ยว มายกไปนิดนึง
ทั้งเล็กทั้งชิด หัวตานะคะ
หลับ ลืม
ฟิว
หัวตา อะไร
อะไรร่วง
เอา หลับ ลืม ลืมหัวอ๋อวันนี้ใช่ไหม
วันนี้ค่ะ
วันเสาร์เราก็ทำเลยไม่จะได้เรามาทำบอกกับว่าต้องทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะได้ไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายค่ะ
เสียงลมมันแรงเลย ค่ะ แม่เสร็จ
เดี๋ยวแค่ที่มาได้ถึงน่าจะ
คราวที่แล้ว consult เหมือนพี่หมอว่าต้องเปิดหัวตาด้วยถึงจะสวย
ต้อง เปิดแหละเพราะว่ามัน
ค่ะ
เยอะเกิน ทีนี้หัวตาเนี่ย
ก็ลองเอาลองตอนขออนุญาต
หัวตานี่มันอย่างนี้มันจะต้อง
ขออนุญาตนะหมอลองแล้วค่อย
หัวตานี่มันจะต้อง
อ๋ออันนี้ครั้งที่สอง ที่หมอมา
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ภูเก็ตค่ะ นี่หนูจะถามว่า
แล้วไม่นี่คือกลับมา
ไม่หนูอะอยู่ภูเก็ตหนูตั้งใจมาเลยแต่ว่าทีเนี้ยหนูก็กลัวว่าเดี๋ยวจะตัดใหม่ไม่น่าจะทันวันเสาร์ไม่ได้ใช่ไหมคะศุกร์เสาร์ มันชิดไป
วันนี้วันจันทร์เอ้ยวันอังคาร
ถ้าสมมติ MK ตัดไม่ได้ไปตัดภูเก็ตได้ไหมคะเพราะหนูขับรถมากับแฟน
ได้ตัดได้วันเสาร์ตัดเลย
เสาร์ตัดได้ใช่ไหมคะถ้าเสาร์ตัดได้นะโอเค
ก็คือว่าก่อนมาล้างหน้าเยี่ยงล้างโดนแผลเลยนะแล้วก็
ล้างโดนแผล
ได้แล้วก็หลังจากตัดแล้วไม่ให้โดนแผลไม่ให้โดนไม่ให้โดนน้ำอีกหลายวันพอตัดเลยว่าห้ามแตะเลยแผลแต่ว่าตัดได้แต่ว่าก็คือหลังตัดแล้วก็ต้อง
วันเสาร์ อ๋อ ใช่ใช่ครั้งที่แล้วที่ทำก็หนูก็ใช้ Cetaphil ล้างแล้วก็เช็ดข้างนอกล้างแห้งอะค่ะ อยู่ประมาณสอง
ขับวันเสาร์ตอนไหนอ่ะ
เสาร์ถ้าเสร็จบ่ายก็จะออกบ่ายเลยแต่ว่าถ้าตัดเสร็จก็จะออกจากภูเก็ตไปออกจากตรง
บ่ายบ่าย ไม่ใช่ อ๋อใช่ก็คือต้องไม่ใช่ออกเช้านะก็ต้องมานี่ก่อนสักเที่ยงแล้วก็
ใช่ใช่ก็เข้าใจว่าให้มันเกิดเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขับกลางคืนแหละมันน่าจะ
ขับตอนเย็นแล้วกัน ได้ ของขับรถอ่ะ
ขับว่าให้แฟนขับไม่กล้าขึ้นเครื่องก็กลัวไม่
ขับไปอ๋ออ๋อ นึกว่าขับเองอ่ะนะขับเองไม่ใช่
พี่นนนี่ขับรถมาเหรอคะเนี่ย
ขับรถมา มานอนคืนนึง แล้วคืนวันเสาร์
ให้ดูหน้าเก่าของพี่นนนี่นะคะ ก็ ตัดกรามนะคะ แล้วก็ <coughs> ตัดโหนกแก้ม เอ้ย ยุบโหนกแก้มนะคะ ประมาณ8 เดือนได้ใช่ไหมนี่
ปีหนึ่งเลย
นี่เปลี่ยนมากเลยนะคะ
แล้วเวลาไปสอนหนังสือเขา
อะไรนะ 1ปี 1 ปีพอดี
รู้ไหมว่าหน้าเปลี่ยนไป
อ๋อที่16
นะคะ
ไม่รู้
ตอนเดือน 3 วันนี้เดือน3 ปีหนึ่ง
แต่เพราะว่าหนูแต่งหนู แต่ว่าผู้ปกครองก็จะบอกว่าหน้าคือผอมลง
1ปีพอดีในการ ตัดโหนกแก้มนะคะ
เออ
โหนกคิ้วของพี่นนนี่นะคะ แล้วก็มียกกล้ามเนื้อตา1ข้างด้วย
แต่ถ้าเพื่อนอ่ะเพื่อนถามเขาจะบอกหมดเลย
ยกกล้ามเนื้อตานี่9
29กันยา กันยาตุลานี่ตุลาก็ประ
อ๋อเป็น
มาณ 5 เดือน
ประมาณ
ฮะ
6 เดือน5
6เนี่ยเหรอ
ลูกตา
อ๋อ ตา6 เดือน
แล้วเขาไม่ได้ทำตรงนี้
จะบอกว่าวันนี้มาเจอพี่นนนี่ตัวจริงคือแบบ อุ๊ย หน้านางเล็กลงเยอะมาก นี่นะคะ เป็น before แล้วก็วันนี้จะมา up level นิดนึงนะคะ โดยการ ทำตาให้โตขึ้นนะคะ ให้ฉันสวยงามขึ้น
ดูนะ อืมอืม อืม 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 มันขึ้นไปเอง มันขึ้นไปเอง อืม ลืมตา
โอ้
หลับ ลืม ลืมดู ไอ้ตรงหัวตาเนี่ยเส้นก็ ค่อนข้างหนาเหมือนกันทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยบางทีมันเป็นคีลอยด์ง่าย
อืม
พอหลังเดือนอะมันต้องขึ้นมานิดหนึ่งฉีดยานิด
6 เดือน แต่ว่ามันจะ
ประมาณเดือนครึ่ง
แต่ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นเลยแต่ถ้าเป็นก็เป็นใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเส้นหนามีโอกาส คือแผลตรงหัวตาเนี่ยจริงๆมันทำมันไม่ยากแต่ว่า คือประมาณมีคีลอยด์สัก 10-20% แดงๆนูนๆนะถ้าเป็นมันไม่ได้สวย แต่ถ้าไม่เป็นก็หาย
เป็น side effect ที่อาจจะเป็นได้
หัวตาเป็นง่ายไม่เป็นมันไม่ได้ทุกคนแต่ถ้าเป็นมันจะไม่ค่อยสวย
แต่ หนูเคยแพ้เพราะว่าหนูไปเกาแล้วมันก็ขึ้นเป็นตรงเนี้ยค่ะแต่ต้องทาสเตียรอยด์ก็อยู่ อันนั้นนะมันเป็นปื้นใหญ่ๆตรงหัวตา แต่ว่าหายแล้ว ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหม
เป็นได้คือบางคนก็อาจจะเป็น เท่าที่ดูถ้าลักษณะของไอ้เนี่ยไอ้ต
ตรงนี้
รงหัวตาค่อนข้างหนาไอ้ตัวที่ปิดหัวตาเนี่ยเยอะ
ตรง อืม ถ้าเปิดได้ก็จะโตขึ้นอีกใช่ไหม
มันเพราะว่าตรงนี้มันจะได้หายไปตัวเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ย ตัวเส้นตรงเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย มันไม่สวยไง
อืม
เนี่ยเส้นตัวเนี้ย นี่คือนี่หัวตาที่ลงมาจิกตัวเนี้ยที่มันจะไม่หายเราทำตาสองชั้นมันก็ไม่หาย
มันก็จะดูเหมือนกับ
มันเฉียวๆเนี่ยตรงนี้เอาออกไปเลยอย่าเหลือ
ออกจากตา มันดูเหี่ยว
จะเห็นว่า
ตรงเนี้ยสองมุมเนี่ยเห็นไหมเราทำชั้นอย่างเงี้ย
ข้างหนึ่งนะคะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงชัดมาก
แต่ว่าอันนี้เห็นไหมลงมาอย่างเงี้ย
ๆอืม
เส้น ตรงนี้ต้องเอาให้มันยืดออกมา ตาก็ ทำยากนิดนึงแต่ว่าทำได้แต่ว่าหลังๆหมอกลัวแต่เรื่องแผลนูนนี่แหละ
คีรอยด์
ไม่ได้กลัวแผลนูน
ความยากของเคสนี้คือยังไงบ้างคะพี่หมอ
ก็คือเคยทำคือกล้ามเนื้อตาข้างขวาหย่อนเยอะแล้วก็เราก็ลืมยกกล้ามเนื้อตาไปแล้วแล้ว
ค่ะ
ก็เลยปรับชั้นตาอีกทีแต่ว่าปัญหาเรื่องหัวตาเขาค่อนข้าง เห็นชัด หัวตานี่ก็ต้องแก้
ต้องขึ้นมา
ถ้าเกิดหัวตาเขาเปิดอยู่แล้วคือมันเป็นคนหัวตาปิดไงใช่ไหมปิดลงมาเลยปิดไม่เห็นถ้าหัวตาเปิดเนี่ยจะง่ายกว่า
ค่ะ อืม
คนที่หัวตาปิดเนี่ยทำตาจะยากกว่า
ใช่ใช่
เส้นตัวเนี้ยปิดลงมา
ค่ะ
ชัดปิดเยอะเลย
แล้วก็หนังตาค่อนข้างที่จะ เยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะเยอะเยอะ แต่ไม่มีโอกาสก็ต้องมาถูออก
ได้
เนี่ยใต้ตาก็เยอะ
โอเคค่ะ
โหเยอะ
เนาะ พวกนี้มันก็ธรรมดา
น่าจะพร้อมๆกับน้องจมูก
เออ
ได้เดี๋ยวลองดู
เก็บ
ตรงใต้ตานี้อายุกำหนดอายุไหมคะ
ไม่ทำได้เลย
เพราะว่าไม่จะพาคุณแม่มาทำด้วย
ไม่มันทำได้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรสมมติว่าคนอายุเยอะสมมตินะสมมติอายุเท่าไหร่คนนะ
ตรงใต้ตา คุณแม่จะ
กว่าประมาณนั้นก็เหมือนผ่าตัดทำตาทั่วไปคนสูงอายุไงผ่าตัดได้อยู่แล้ว
65 แล้ว
หนึ่งเหมือนกับเวลาผ่าตัดก็ให้ยานอนหลับอ่อนๆกับยาชาใช่ไหมซึ่งก็ดูว่าแกสุขภาพดีไหมแกมีโรคประจำตัวที่ต้องกินยาละลายเลือดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีก็ไม่มีอะไรก็ผ่าธรรมดา
อืม
ง่ายๆแต่ถ้าดึงหน้าก็ต้องตรวจ
อืม
อืม
หัวใจอะไรพวกนี้ว่าปกติไหมต้องดมยาอะไร
ถือว่าเป็นผ่าตัดเล็ก
ขนาดเล็กทำตาผ่าตัดเล็กเฉยๆไม่ได้ซีเรียสว่าทำบนส่วนสูงเยอะว่าทำบนทำล่างอะไรแต่เพราะว่ามันจะบังเยอะแต่ถ้าเคยทำสักครั้งมันก็จะไม่บังขนาดนั้น
อืม อืมของแม่เดี๋ยวค่อยลองพาคุณแม่
มันจะบังขนาดนั้น ก็เก็บทีนึงก็อยู่ได้ตลอดไม่ได้ต้องทำอีกเลย
แล้วก็ถ้ามา consult ก็สามารถทำได้เลยนะ
ได้เลยทำตาเฉยๆไม่มีอะไรง่ายๆ
พักฟื้นอะไรไหมคะ
ก็ไม่ค่อย
ได้ได้
ไม่ได้เรื่องใหญ่ทำตาเรื่องเล็กไอ้ที่เราทำกระดูกอะเรื่องมันใหญ่ไอ้นั่นน่ะเรื่องมันถูกไหม
เดี๋ยวค่อย เห็นแกบ่น <laughs> เห็นแกบ่นบ่นว่าแกอยากทำเออเดี๋ยวลองดู
เก็บไปสักรอบนึง ก็ไม่ได้มีอะไรนี่ไม่ได้อันตรายเลยนี่ทำพวกนี้มันเล็กๆนี่
อืม
ใช่ไหมเออ
อืม
เป็นไร
ไปเดี๋ยวไปเตรียมตัว
ขอบคุณค่ะ
ผมจะ
เจอกันค่ะ
เป็นไงบ้างพี่นนนี่หลังจากที่คุยกับคุณหม้อเสร็จแล้ว
เฮ หายตื่นเต้นหายกลัวคุณหมอ
หายกลัวเนาะ
ค่ะ คุณหมอเลิศมาก
หลังจากทำโหนกแก้มไป โหนกแก้มนะคะแล้วก็โหนกคิ้วไป1 ปีเป็นไงบ้างผลตอบรับคนรอบข้าง
โอ้โห หน้าเล็ก
หน้าเล็กลงใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าใครเห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าจะได้ดูแล้วใช่ไหม
<laughs> พี่นนนี่ไปออกรายการกลุ่มออนอตมาด้วยเป็นไงบ้าง
โกโกออนอนนะคะดีค่ะตื่นเต้นแต่ว่าก็มั่นใจขึ้นอ่า
ตื่นเต้นทำไม ทำไมถึงไปออกพี่นนนี่
ก็ เห็นเขาบอกว่าเอาจริงๆนะก็คือเขาบอกว่าให้ส่งเรื่องไปเราก็ไม่คิดว่าเรื่องเราจะน่าสนใจนะเอาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยว้าวแล้วอะคู่รักแบบสาวสองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออเขาก็สนใจในเรื่องของแบบ คบกันมานาน10 กว่าปีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็
อืม แต่แฟนน่ารักมากเลยนะบอกเลยว่า ถ้าเกิดสัมผัสตัวจริงอ่ะนางจะเป็นคนแบบขี้อายแล้วก็อุ๊ยอย่าทำเลยอย่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้แฟนบอกว่าโอเคใช่ไหมพี่นนนี่
เออ เห็นด้วยใช่ดีใจ
น่ารักมาก
แล้วก็มั่นใจด้วยไงเออมั่นหน้าไงอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ย
มา แต่ตอนขึ้นมาเมื่อกี้เห็นพี่นนนี่แบบว่าหน้าเล็กลงจริงนะ แบบอุ๊ยจากตอนแรกหน้านางแบบว่าใหญ่กว่านี้แล้วแบบเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลยใช่ไหมพี่นนนี่
เออเนี่ย อืม ต้องเอาผมมาปิดอย่างเงี้ยตลอด
แล้วก็ในการผ่าตัดอะก็กลัวแบบว่า
ผมไม่ตื่นเอาจริง
วันที่มา consult ก็กลัว เฮ้ยกลัวไม่ตื่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมไม่ตื่นพูดตรงเพราะว่ามันต้องหลับอ่ะนึกออกไหม
คือไม่เคยดมยาสลบมาก่อนเลยคือผ่าตัดหน้าอกกับข้างล่างก็เป็นยาเบลอหมดเลยใช่ไหม
ไม่เคยลงยา หลับ ยาเบอร์ยาแบบยาเบอร์เบอร์
แบบสลึมสลือใช่ไหมคะพี่นนนี่
ลืมลือใช่
อืมนี่
ก็เลยว่าเออแบบมาแบบรู้เรื่องเอ้ยไม่รู้เรื่องหลับเลยตื่นมาอีกทีคืออ้าวอยู่ในห้องแล้วอะไรอย่างงี้อืม
อืมแล้วโรงพยาบาลเป็นไงบ้างห้องผ่าตัดที่นี่เป็นไงบ้างเอ่ยพี่นนนี่
โอ้ยดีพยาบาลดูแลดีเอาพูดไม่ได้อวยนะเอาจริงๆโรงพยาบาลดีห้องดี พยาบาลเองก็ดูแล24 ชั่วโมงมีเหมือนกับว่าตื่นมารู้สึกเราอาเจียนตลอดอะเพราะว่าน่าจะแพ้พี่เขาก็มา
ค่ะ แล้วก็อาจมีเจ็บคอด้วยเนาะเพราะว่าต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่พี่เขาก็มา แบบให้ยาแก้อาเจียน
ค่ะ
น่ารักพูดจาอย่างเงี้ยดีมากเลยค่ะ
อืม ห้องผ่าตัดก็ที่นี่ก็มาตรฐานเนาะพี่นนนี่
โอ้ยดีห้องหัดคือเทียบกับโรงพยาบาลใหญ่ๆได้เลยเอาจริงๆ
ใหญ่ไหม ค่ะ
สะอาดแบบดูดีไปหมดพร้อม
เพราะว่าเราก็เป็นคนช่างเลือกเหมือนกันนะ
เออเรื่องเนาะ
ก็ต้องแบบว่าเอาดีๆไปเลยเนาะพี่นนนี่เนาะ
เยอะต้องดูหลายเจ้าใช่ได้น้องกี้ช่วยดูน้องกี้ดีมากเอาจริงๆอะไรนะคะ
แล้วดมยาสลบเป็นไงบ้าง ดมยาสลบเป็นไงบ้างน่ากลัวไหม
โอ้ไม่ค่ะนับหนึ่งสองสามแล้วก็แบบหลับเลยใช่ไม่มีอะไรมาอ๋อแต่ว่าตอนทำหยกใหญ่ก็มี
อือหือ ค่ะ
แบบต้องให้อากาศนิดนึงอืม
แล้วน้องกี้เป็นไงบ้างจกตาไหมคะ
สวยค่ะ
ทำมาปีกว่าเนี่ยแต่เรารู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะจากการแบบว่าไปถ่ายแบบกันเนาะแล้วก็
โอ้ หลายปีแล้ว เออ หลายปีแล้วเนาะ
รู้เป็น10 ปีอ่ะ 15 ปีได้น่าจะประมาณ 10 กว่าปี
ลูกเป็น 10 ปีอะ ทุกคนหน้าใหม่หมดเลย
นี่แล้วก็เห็นน้องกี้แบบว่าสวยขึ้นใช่ไหมก็เลย
สุด
ตัดสินใจมาทำที่นี่เลยใช่ไหม
จริง จริงค่ะ
โอเคค่ะ
มาจ้ะ
ขอบคุณนะคะพี่นนนี่
ค่ะ
ถ้า
เยี่ยมเลย
นี่ขอบคุณพี่นนนี่ด้วยนะเพราะว่าเดือนหน้ามีคนไข้ที่แบบว่าดูมาจากพี่นนนี่แล้วก็มาทำ
ทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เดือนเมษามีคนจองมาแล้ว
จากภูเก็ตเหรอใครเนี่ยอืมโอเค
ใช่ค่ะไงขอบคุณพี่นนนี่ด้วยนะคะ
ค่ะดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ